นี่ครับใช่เห็นแล้วเหมือนกันสงกรานต์เดชนรงค์นะครับ สวัสดีครับสงกรานต์ครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ช่วงนี้เขาใหญ่น่าจะแดดแรงเนี่ย โอ้หน้าดำเชียวก่อนที่เราจะมีเซ็กกับใครได้เราต้องรักเขาก่อนแล้วครับ
ใช่ครับ
อืมเราเป็นจิตรกรหรือเปล่าเพราะพี่รู้สึกว่าเราสร้างภาพเก่งมากเลยเนี่ย <laughs> เราเห็นด้วยกับมุมมองของฝ่ายไหนมากกว่ากัน
น่าจะฝ่ายผู้หญิงอะค่ะ
ทำไมอะคะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็คือผู้หญิงนะคะมันก็คงจะคิดว่ารักค่ะมาก่อน
อายืนขึ้นครับยืนขึ้น โอ้โหสวัสดีครับ โอ้โห โรงเรียนนี้มีคิงคองด้วยเดี๋ยวนี้ ผู้ชายก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงได้เนี่ยเฮ้ยพวกเราก็ต้องมีความรักเหมือนกันนะ จริงป่ะครับ
คิดว่าจริงนะ
โอ้ย